ย่า เฮ้ออ่อนหัดอ่อนหัดจริงๆ เจ้านี่อ่อนหัดสิ้นดี ศิษย์พี่เจียงตอนนี้แหละ ย่า พลังที่นิกายกระบี่ชิงวินภูมิใจงั้นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่าได้แค่นี้เองงั้นหรือ อะไรกัน เป็นไปได้ยังไงกัน ฮ่า นะนี่ เป็นการล่าที่น่าผิดหวังจริงๆวิธีการที่ดีที่สุดในการจัดการกับพวกเศษสวะคือการฆ่าตรงนี้ไม่ให้เหลือ นี่ อะไรกัน ลืมไปแล้วหรือว่าที่นี่ยังมีข้าอยู่อีกคน มันเข้ามาใกล้ขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันข้าไม่ทันได้สังเกตเลยสักนิดเดียว คงเป็นเพราะข้ากำลังมัวสนใจอยู่กับสองคนนี้ ไม่ต้องห่วงไว้ข้าจัดการสองคนนี้เสร็จเมื่อไหร่ต่อไปก็ตาเจ้า ศิษย์น้องชิงวินไม่ต้องห่วงพวกเราหนีไปซะ ไม่มีอะไรต้องรีบเร่งข้ามีบางอย่างที่อยากจะถามถ้าจำไม่ผิดสาวกปีศาจที่เข้ามาในแผนที่บรรพกาลมีสองคนสินะ เห็นได้ชัดว่ามันอยู่ระดับวังวิญญาณเท่านั้นแล้วเหตุใดมันถึงได้สงบขนาดนี้หรือว่ามันจะวางแผนอะไรไว้ แล้วยังไงเจ้านั่นมันไม่อดทนเหมือนข้าตอนนี้เขาน่าจะฆ่าศิษย์คนอื่นๆที่อยู่ที่นี่ไปหมดแล้ว ขอถามได้ไหมว่าอีกคนที่เข้ามาเทียบความแข็งแกร่งกับเจ้าแล้วเป็นยังไง บอกเจ้าไปก็ไม่เสียหายอะไรแม้พวกเราจะอยู่ระดับกริยุคม่วงขั้นที่เก้าทั้งคู่ทว่าในด้านความแข็งแกร่งนั้นต่างกันมาก ฟังดูแล้วน่าสนใจไม่น้อย ฮ่าฮ่าฮ่าน่าสนใจงั้นหรือแค่สะบัดเพียงนิ้วเดียวข้าก็สามารถฆ่าเจ้าได้ เฮ้เฮ้ขออภัยที่ข้าบอกว่าน่าสนใจก็คือ ใกล้ได้เวลาเลิกงานข้าแล้วถ้าเจ้าหมอนั่นอ่อนแอกว่าเจ้าขอแค่ข้าจัดการเจ้าก่อนเลิกงานเรื่องหน้าขันนี้ก็จะเป็นอันจบลง นี่มันค่ายกลตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ก็ตอนที่เจ้ากำลังต่อสู้กับพวกเขาสองคน ไม่สำคัญหรอกแค่ค่ายกลระดับวังวิญญาณแค่หมัดเดียวก็ทำลายได้แล้วหากพวกสองคนเจ้าก็ยังอยู่ในมือของข้าเจ้าตั้งใจที่จะทิ้งพวกเขาแล้ววิ่งหนีงั้นหรือ อ่านั่นไม่ใช่ปัญหา มา นี่มันเจ้าใส่สิ่งนี้กับพวกเราตั้งแต่เมื่อไหร่กัน มาไม่ทันได้รู้สึกตัวเลย เอ๋ ลาก่อนล่ะ พวกเจ้าจะหนีงั้นหรือ น้อยนี่หมายค่ายกลบ้าอะไรกัน ทำลายไม่ได้ ย่อย่อย่อ ผ่านไปหนึ่งก้านธูป บัดซบข้าต้องใช้พลังทั้งหมดของข้าฝากไว้ก่อนเถอะเจอกันครั้งหน้าข้าจะบดขยี้เจ้าให้สิ้นซาก ศึกด้านนอกแผนที่ เจ้าพวกหนอนนิกายกระบี่ชิงหวินพวกมันแอบซุ่มโจมตีและใช้โอกาสนั้นฆ่าสมาชิกที่แข็งแกร่งของข้าไปห้าคน หากไม่ใช่เพราะคำสั่งของท่านผู้นั้นที่จะหลอมรวมพวกมันเป็นมุกวิญญาณโลหิตแล้วก็ข้าคงใช้พลังของเทพมารฆ่าพวกมันได้หมดไปแล้ว พอได้แล้วข้าไม่ได้เตรียมตัวมาอย่างดีธงค่ายกลซ่อนวิญญาณคงจะถูกทำลายไปนานแล้ว เราจะพลาดไม่ได้ ฮึข้าตั้งใจที่จะสู้กับนิกายปีศาจใครจะรู้ว่าพวกมันกำลังเก็บบางอย่างอะไรไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราได้ขอความช่วยเหลือไปยังพันธมิตรของเราแล้วและพลังของค่ายกลก็อ่อนแอลงอย่างมากเวลาที่ใช้ในการปรับแต่งพวกเราจึงเปลี่ยนจากสองชั่วโมงเป็นสิบชั่วโมง แค่สิบชั่วโมงก็เพียงพอแล้ว ชิงหวินพวกเจ้าทั้งห้าคนจะเป็นโอกาสที่ช่วยนิกายกระบี่ชิงหวินพลิกสถานการณ์ได้